สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องบุญนำโชคทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะก็มาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยค่ะ คุณพ่อคุณแม่สำหรับคลิปนี้นะคะเซียนส่องจะพา เอฟ ซี มาตามแนวทางเลขลาววันนี้ค่ะลาววันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะคะ คลิปนี้มัดรวม สี่ สำนักในคลิปเดียว ยังไงก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังนะคะ ใครเข้ามาแล้วเซียนส่องก็ฝากให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ช่วยกดไลค์ค่ะ ช่วยกดแชร์ค่ะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน กดไลค์กดแชร์แล้ว ใครยังไม่กดติดตามไม่กดกระดิ่งนะคะ ก็อย่าลืมกดไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแนวทางเด็ดๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาฝากในแต่ละวันเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าสี่เซียนในคลิปนี้มีใครบ้างนะคะ แล้วทั้งสี่เซียนปล่อยที่ดีที่เด็ดอะไรมาฝากเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะในส่วนเลขลาวนะคะ ก็มาพบมาเจอกับเซียนสองเป็นคลิปที่สองแล้วค่ะคุณพ่อคุณแม่ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะเซียนสองได้ลงไปแล้วหนึ่งแนวทางนะคะ ก็คือบทสัมภาษณ์นะคะของผู้เฒ่านำโชคหรือว่าพ่อเซียนสุระเมืองอุบลนั่นเองนะคะ ได้ลงไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ ต่อมาคลิปนี้นะคะก็จะพา เอฟ ซี มาตามเลขลาวอีกเช่นเคยเนาะรวมสี่สำนักนะคะ ก็มีแนวทางของเซียนโคราชค่ะพ่อเซียนสองห้องค่ะปู่หกหนึ่งแปดซุ่มเมียบค่ะ แล้วก็พี่ เอฟ ซี ร้อยเอ็ดนั่นเองค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะ ก็มีแนวทางของหลายสำนักนะคะที่พา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เนาะโชคหมานกันนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นในส่วนเลขล่างหกตัวค่ะ ก็คือจะเข้าเป็นหนึ่งหกซะส่วนใหญ่นะคะ ผลสลากออกมาก็คือ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหกสอง เนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ ส่วนใหญ่ก็เข้ากันไปที่เลขวิ่งบ้างนะคะ แล้วก็เลขล่างหกตัวบ้างนะคะ ก็อย่างเช่นเซียนโคราชนะคะเซียนโคราชงวดที่ผ่านมาก็ เข้าเป็นเลขล่างหกตัวนะคะ ก็คือหนึ่งหกนะคะ แล้วก็มีแนวทางของปู่ซุ่มเงียบนะคะ ก็เข้าหนึ่งหกนะคะ เป็นเลขล่างหกตัวเหมือนกันค่ะอ่าอันนี้ก็คืองวดเก่านะคะ พูดให้ เอฟ ซี ฟังนะคะ ทวนกันสักนิดนึงเนาะ สำหรับวันนี้นะคะบอกเลยว่า แต่ละเซียนแต่ละแนวทางนะคะเซียนสองดูตัวเลขแล้วแบบ คัดสรรมาเน้นๆนะคะ ให้เน้นๆเลยนะคะ คิดว่าวันนี้นะคะ แต่ละแนวทางแต่ละเซียนน่าจะไม่พลาดค่ะเซียนสองดูตัวเลขแล้วค่อนข้างที่จะ ไปในทิศทางเดียวกันอยู่พอสมควรนะคะ เดี๋ยวยังไงเราดูไปพร้อมๆกันเนาะแต่ก่อนที่จะไปดูแนวทางตัวเลขนะคะ ขอ พูดอะไรสักนิดนึงนะคะ ฝากสิ่งดีๆก่อนแล้วกันนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ดูอยู่มาถึงตอนนี้นะคะ ติดตามกันมานานแล้วก็ดีเนาะ สนใจนะคะที่จะเอาครีมหน้าใสไปใช้นะคะอยากจะรู้ว่ามันรักษาอะไรนะคะหรือว่าใครที่กำลังมองหาตัวช่วยดีๆนะคะหลังจากเสร็จภารกิจแล้วนะคะเออทำไร่ทำนาเสร็จแล้วนะคะก็เอ่อผิวหน้าเรามันผ่านมรสุมมาเยอะพอสมควรนะคะแล้วก็อยากได้ตัวช่วยดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องฝ้าเรื่องกระนะคะผิวหน้ามองคล้ำนะคะหน้าเหี่ยวหน้าแห้งนะคะเซียนส่องแนะนำตัวนี้เลยคุณพ่อคุณแม่ขาครีมหน้าใสที่เซียนส่องเอามาพูดให้ทุกท่านฟังทุกคลิปนี่แหละนะคะตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะช่วยเน้นฟื้นฟูเน้นบำรุงนะคะทาแค่ก่อนนอนเท่านั้นค่ะคุณพ่อคุณแม่ใช้แค่ก่อนนอนอย่างเดียวนะคะสามารถใช้ร่วมกับครีมตัวอื่นได้นะคะตอนกลางวันคุณพ่อคุณแม่จะใช้ครีมอะไรอยู่สามารถใช้ต่อได้เลยนะคะไม่ต้องพักหน้านะคะครีมตัวนี้เขาจะทำงานของเขาเองนะคะแค่ล้างหน้าให้สะอาดแล้วโบกเข้าไปเยอะๆนะคะก่อนนอนนะคะตื่นมาสัมผัสแรกเลยนะคะผิวหน้าเนียนนุ่มนะคะหน้าเปล่งปลั่งนะคะแล้วก็หน้าดูนุ่มชุ่มชื้นนะคะ ใครที่แต่งหน้าไม่ติดนะคะทาแป้งเข้าไปก็แบบว่าหน้าเป็นขุยเป็นผงเพราะว่าหน้าขาดน้ำเพราะอายุเราเยอะขึ้นนะคะตัวนี้ช่วยให้หน้าเรานะคะกลับมาดูอ่อนเยาว์ได้ค่ะคุณพ่อคุณแม่คะมีคำถามหนึ่งบอกว่าเซียนส่องใช้ไหมนะคะที่เอามาขายอยู่เนี่ยใช้หรือเปล่าก่อนที่หนูจะเอามานำเสนอก่อนที่หนูจะเอามาขายคือหนูทดลองมาแล้วนะคะใช้ก่อนแล้วนะคะแล้วมันเห็นผลนะคะไม่แพ้นะคะหนูก็เลยเอามาแบ่งปันคุณพ่อคุณแม่นะคะไม่ได้แบ่งปันแค่ตัวเลขนะคะแบ่งปันสิ่งดีๆก็คือมีครีมดีก็เอามาแบ่งปันกันแล้วก็ใครคนอื่นที่เขาเอาไปใช้นะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เขาสั่งไปใช้ก็ส่วนใหญ่นะคะบอกว่าส่วนใหญ่นะก็มีบางท่านไม่เห็นผลบ้างนะคะแต่ว่าน้อยมากค่ะเปรียบเทียบนะคะ เห็นผล เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะร้อยคนเห็นผล เก้าสิบแปด คนนะคะอีกสองคนก็อาจจะไม่ถูกกับครีมบ้างหรือว่าใช้ไม่ต่อเนื่องบ้างนะคะก็ไม่เห็นผลนะคะแต่บอกเลยว่าส่วนใหญ่นะคะยิ่งอายุเยอะยิ่งควรเอาไปใช้เลยครีมตัวนี้นะคะคุณแม่ท่านหนึ่งเจ็ดสิบกว่านะคะใช้แล้วเพื่อนทักเพื่อนถามว่าไปทำอะไรมานึกว่าไปเข้าคลินิกมาทำไมดูเด็กลงทำไมหน้าดูเปล่งปลั่งขึ้นมีน้ำมีนวลขึ้นนะคะ ใครที่อายุเยอะแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องกังวลเลยนะคะให้รีบนะคะเอาไปใช้ค่ะเออใช้ก่อนสวยก่อนนะคะใช้ก่อนงามก่อนนะคะอย่างที่เซียนสองบอกนะคะใครสนใจก็ตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะเป็นเบอร์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรนะคะใส่เบอร์นี้เข้าไปเลยไม่ว่าจะเพิ่มเพื่อนจาก ไอ ดี หรือว่าเพิ่มเพื่อนจากหมายเลขโทรศัพท์นะคะให้ใส่เบอร์นี้เข้าไปค้นหาปุ๊บชื่อไลน์จะชื่อว่าบุญนำโชคสามนะคะเป็นรูปบุญนำโชคเสื้อขาวๆนะคะคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องตกใจ ให้ทักแชททิ้งข้อความด้วยว่าสนใจครีมนะคะหนูเป็นคนตอบเองนะคะเดี๋ยวหนูจะไปส่งรายละเอียดให้ใน ไลน์ นะคะหรือว่าจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะคะได้หมดเลยใครสะดวกยังไงนะคะราคาย่อมเยาแน่นอนค่ะคุณพ่อคุณแม่ฝากไว้หน่อยเนาะช่วงนี้ก็นะอย่างที่บอกนะคะตามภาคอีสานหรือว่าทุกที่นั่นแหละนะคะก็เสร็จภารกิจนะคะทำไร่ทำนาเสร็จแล้วก็จะเข้าสู่ฤดูกาล บุญบ้านนั้นบ้านนี้ตัวคุณพ่อคุณแม่ <laughs> เราจะเอาหน้ามองๆค้ำๆไปให้เพื่อนเห็นได้ยังไงเราต้องเอาผิวหน้าสวยๆขาวๆเปล่งปลั่งดูอ่อนเยาว์นะคะไปโชว์คนนั้นคนนี้สันตัว เออแนวมันแหมนฮะน่ะเอออ่ะโอเคนะคะเข้าสู่แนวทางตัวเลขกันต่อค่ะ ขอเปิดสำนักแรกนะคะเจนสองขอเริ่มกันที่แนวทางของเซียนโคราชนะคะ เลขลาววันนี้ค่ะ เซียนโคราชบอกว่าเด่นวิ่งรูดไปที่ห้ากับเจ็ดค่ะ เน้นหนักไปที่เลขห้านะคะ จับคู่มาวันนี้นะคะมีห้าศูนย์ ห้าสอง สองเจ็ด ห้าห้า เจ็ดศูนย์ ศูนย์สองแล้วก็เจ็ดห้าค่ะอันนี้คือชุดเด่นนะคะส่วนชุดกันนะคะมีมาสามหางเนาะเซียนโคราชกันไปที่สี่ศูนย์ สี่สองแล้วก็สี่เจ็ดค่ะ สำหรับนะคะใครที่ดูว่าเออตัวเลขมันเยอะเกินไปเน้นให้หน่อยนะคะวันนี้เซียนโคราชเน้นมาให้ห้าหางด้วยกันค่ะวงกลมเน้นหนักไปที่เลขห้าศูนย์ ห้าสอง สองเจ็ด ห้าห้าแล้วก็เจ็ดศูนย์ค่ะ ส่วนข้างล่างนะคะก็มีเลขสามตัวมาฝากนะคะจับมาให้สี่หางนะคะแล้วก็เลขสี่ตัวอีกหนึ่งหางนะคะเลขสามตัววันนี้นะคะเซียนโคราชจับมาให้มีเลขศูนย์ สอง เจ็ดนะคะแล้วก็ศูนย์ ห้า สอง ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้าค่ะส่วนเลขสี่ตัวนะคะห้าศูนย์สองเจ็ดค่ะคุณพ่อคุณแม่ส่วนข้างล่างนี้นะคะเป็นในส่วนหลักร้อยนะคะเผื่อ เอฟ ซี อยากจับสามตัวเองนะคะให้มาก็มีเลขศูนย์เลขสองเลขเจ็ดนะคะแล้วก็เซียนโคราชวงกลมไปที่เลขสองค่ะหลักร้อยลาววันนี้ค่ะ แคปหน้าจอได้เลยนะคะ สำนักแรกค่ะเซียนโคราชค่ะคุณพ่อคุณแม่ โอเคแล้วเนาะไปต่อนะคะจวดกันต่อเลยนะคะต่อสำนักที่สองนะคะมาต่อกันที่แนวทางของพ่อเซียนสองห้องค่ะ วันนี้นะคะพ่อเซียนสองห้องก็คัดมาให้เน้นๆอีกเหมือนเดิมนะคะนี่จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบวสันพ่อเซียนสองห้องฝากมา <laughs> ขอแก้แค้นคืนนะคะอ่ะสำหรับลาววันนี้นะคะพ่อเซียนสองห้องให้ตัวเด่นมาสามตัวด้วยกันนะคะเลขลาววันนี้เด่นไปที่เลขเก้าเลขแปดแล้วก็เลขเจ็ดค่ะ พ่อเซียนสองห้องจับคู่มาให้นะคะก็มีเก้าห้า เก้าห แปด หก แปด ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า กันไปที่ แปด แปด เจ็ด เจ็ด แล้วก็ เจ็ด เก้า ค่ะ ส่วนตัวที่พ่อเซียนสองห้องเน้นหนักเป็นพิเศษนะคะวงกลมมาให้เลยสี่หางด้วยกันนะคะพ่อเซียนสองห้องเน้นไปที่เลข เก้า ห้า เก้า หก แปด เจ็ด แล้วก็ แปด เก้า ค่ะ แล้วก็มีฝากสามตัวมาด้วยนะคะเผื่อ เอฟ ซี โดนใจเผื่อ เอฟ ซี ชอบเนาะฝากมาสี่หางค่ะมีเลข แปด ห้า เก้า แปด หก เก้า เจ็ด แปด แปด แล้วก็ แปด เจ็ด เจ็ด ค่ะคุณพ่อคุณแม่ มีเท่านี้เลยนะคะลองพิจารณาดูเนาะ ก่อนอื่นแคปหน้าจอก่อนนะคะยังไม่ครบยังไม่หมดนะคะดูกันไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวค่อยตัดสินใจเนาะ โอเคนะคะ ต่อกันเลยนะคะมาต่อสำนักที่สามนะคะมาต่อกันที่แนวทางของปู่ซุ่มเงียบกันเลยค่ะ ปู่หกหนึ่งแปดซุ่มเงียบนะคะแนวทางเลขลาววันนี้นะคะ ปู่บอกว่าเด่นไปที่หกกับสี่นะคะถ้าจะให้ฟันเม็ดเดียวนะคะปู่ฟันเน้นไปที่เลขสี่ค่ะคุณพ่อคุณแม่ จับสี่ตัวมาหนึ่งหางนะคะหก สาม สี่ เก้าอ่าแล้วก็จับสามตัวมาหนึ่งหางเหมือนกันนะคะเลขสามตัวก็คือหก สี่ สามค่ะ ส่วนตัวจับคู่นะคะเอาวันนี้นะคะปู่เน้นมาให้นะคะจับมาให้แค่แค่เลยหกหางด้วยกันนะคะมีสี่ สาม สี่ เก้า สี่ หก หก หนึ่ง หก เก้า หก สาม ปู่เน้นหนักไปที่เลขสี่ สาม สี่ เก้า แล้วก็สี่ หกค่ะเน้นเลขติดสี่เนาะส่วนข้างล่างนี้นะคะเป็นเลขติดนะคะเลขลาววันนี้บนล่างนะคะสามตัวนี้ต้องมีมาให้เห็นนะคะมีเลขสี่เลขศูนย์แล้วก็เลขเก้านั่นเองค่ะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ตามนี้เลยนะคะสำหรับแนวทางเลขลาววันนี้ของปู่หกหนึ่งแปดซุ่มเงียบนะคะ อ่าโอเคเนาะอ่าเอาลงแล้วนะคะพักสักนิดนึงนะ <laughs> ปวดแขนอีกแล้วนะคะอ่า เอ้ย ขั้นยกกระดาษนี่ปวดแขนหลดขั้นยกแก้วคืออยู่คุณพ่อคุณแม่โอ้ยบ่ไหวบ่ไหวเซียนซองนี่ <laughs> ปิดท้ายนะคะกันที่แนวทางของ พี่ เอฟ ซี ร้อยเอ็ดค่ะ แนวทางลาววันนี้ของ พี่ เอฟ ซี ร้อยเอ็ดนะคะเด่นไปที่เลขสองเลขสี่เลขห้า จับคู่มาให้นะคะก็มีหนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง สอง สี่ เจ็ด สี่ ห้า สี่ หก สอง ห้า สอง สี่ ห้า เจ็ดนะคะกันไปที่สี่ สี่แล้วก็ห้า ห้าค่ะ ถ้าเกิดว่า เอฟ ซี รู้สึกว่าตัวเลขเยอะเกินไปนะคะเลือกเอาตัวที่พี่เขาเน้นมาให้ก็ได้นะคะวันนี้พี่ เอฟ ซี ร้อยเอ็ดเน้นมาให้แค่สี่หางเท่านั้นนะคะก็คือ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สี่ ห้า แล้วก็ สอง ห้า ค่ะเซียนสองวงกลมไว้ให้แล้วนะคะสำหรับตัวเน้นลาววันนี้ของพี่ เอฟ ซี ร้อยเอ็ดค่ะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ ลองดูเนาะดูครบถ้วนแล้วนะคะเอามาเปรียบเทียบดูนะคะสำนักนี้ให้ตัวไหนสำนักนั้นให้ตัวไหนนะคะหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ชื่นชอบเลขตัวไหนก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะก็เหมือนเดิมเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเหมือนเดิมนะคะคุณพ่อคุณแม่เซียนส่องแล้วก็เซียนต่างๆนะคะแบ่งปันแนวทางมาเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่เอาไปประกอบการตัดสินใจนะคะในการลงทุนแค่นั้นเองนะคะก็ไม่ได้มีอะไรมาการันตีเนาะว่าตัวไหนจะมาจริงตัวไหนจะมาแท้นะคะเพราะฉะนั้นให้คุณพ่อคุณแม่นะคะลองสังเกตดูนะคะว่าช่วงไหนดวงใครกำลังมานะคะเลขใครแม่นๆในช่วงนั้นก็เลือกตามคนนั้นเอาก็แล้วกันนะคะสำหรับเย็นนี้นะคะไม่ว่า เอฟ ซี จะเลือกตามของใครหยิบจับเลขตัวไหนนะคะเซียนสองก็ขออวยพรให้ทุกท่านทุกคนนะคะสมดังปรารถนานะคะขอให้คุณพ่อคุณแม่เฮงเฮงรวยๆนะคะซื้อตัวไหนก็ขอให้ออกตัวนั้นเลยนะคะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยนะคะสำหรับเลขลาวนะคะก็โอเคชัดเจนครบถ้วนแล้วนะคะคลิปต่อไปนะคะก็จะพา เอฟ ซี ไปตามแนวทางรัฐบาลไทยเหมือนเดิมค่ะวันนี้ก็มีทีเด็ดสำหรับรัฐบาลไทยอีกเหมือนเดิมนะคะฝากคุณพ่อคุณแม่คอยติดตามไว้ด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้เซียนสองต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวยังไงเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ